สวัสดีครับ Leo Top Gamer ครับ คลิปนี้เราอยู่ใน Garena Free Fire ครับ ในคลิปนี้ครับ ก็ตามชื่อคลิปกันเลยนะครับ คลิปนี้ผมจะมาแจกนั่นเองนะครับ ก็คือหลังจากที่ผมก็ไม่ได้ลงคลิปมานานนะครับ ตั้งหลายเดือนมาในวันนี้ผมก็จะมาแจกให้คนดูบ้างนะครับ แต่ว่า ผมทุกคนก็น่าจะเข้าใจสถานการณ์นะครับ ว่าการที่จะแจกได้นั้นคือเจ้าของช่องจะต้องลงทุนจะต้องทำอะไรมาก จะต้องแบบว่าเออนั่นแหละลงทุนนั่นแหละนะครับจะ ดังนั้นนะครับกติกาการแจกนะครับก็จะ ไม่เหมือนเดิมสักเท่าไหร่นะครับ ก็ว่าก็ต้องน่าจะเข้าใจด้วยครับ แต่ว่าใจผมก็อยากแจกมากเลยนะครับ แต่ว่าก็ หลักทรัพย์ของผมก็ไม่ได้มีมากพอที่อยากเอามาบริหารช่องไปได้เนาะแต่ว่าถ้าหาก ทุกคนนะครับทำตามกติกาแล้วก็ยอมรับเงื่อนไขของช่องได้นะครับ ทุกคนก็มีโอกาสที่จะได้รับของรางวัลเหมือนกันนะครับ ซึ่ง กติกาที่จะ อ่ะเราไปดูของรางวัลกันดีกว่านะครับ สิ่งที่ผมจะจะแจกก็คือ มาดูก่อนเนาะ หนึ่ง ไม่มีอะไรอ่ะ เป็นเพชรเหมือนเดิมก็แล้วกันนะ เป็นเพชรเหมือนเดิมก็แล้วกันนะครับ ก็ไปดูเพชรกัน อ่ะที่ผมเข้าไว้เนาะอันนี้นะครับก็เป็น ผมจะแจกนะครับ ตั้งใจจะแจกว่าจะแจกอยู่สามรางวัลครับ รางวัลที่หนึ่งเป็นไดมอนด์หกสิบแปดเพชรแบบ ฟรีๆเลยถ้าหากทำตามกติกาครับ นี่คือหนึ่งรางวัลนะครับ รางวัลที่สองนะครับก็คือ อีกสามสิบสามเพชรที่อยู่ในนี้ครับ ซึ่งมูลค่าก็จะไม่ให้เกิน มากสักเท่าไหร่ครับ เพราะว่าการที่อันนี้เป็นคลิปที่ผมตั้งใจจะแจกเลยนะครับ แต่ว่าอีกคลิปหนึ่งผมก็จะ มันคลิปที่ผมจะลงหลังจากนี้นะครับ หลังจากคลิปนี้ก็จะมีแจกโค้ดอีกอยู่อันหนึ่งครับ โค้ดที่ Free Fire ไป collab กับโอวัลตินปะนะครับ ใช่นะครับ ผมก็จะทำตัวนั้นแจกเหมือนกันนะครับ ซึ่งผมมีโค้ดอยู่แล้วนะครับ จะจะทำแจกที่หลังนะครับ อ่านะครับ ก็คือสอง สองรางวัลที่ได้มานะครับ และจะมีรางวัลที่สาม รางวัลที่สามก็คือเป็นจำนวนอีก อ่า หกสิบแปดเพชรเหมือนเดิมนะครับ อ่าหกสิบแปดเพชรเนาะ เดี๋ยวก็ค่อยแบบว่าค่อยๆแจกไปเนาะ จึงจะแจกได้หลายรางวัลนะครับ สรุปว่า สรุปว่านะครับ ก็คือมันมีอยู่สามรางวัลนะครับ เงื่อนไขนะครับ เดี๋ยวไปอธิบายนะครับ เงื่อนไขที่ผมจะทำก็คือ เงื่อนไขที่หนึ่ง ถ้าหากภายในเดือนนี้ช่องของผม มีผู้ติดตามถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อย คน ผมจะแจกไปสองรางวัลนะครับ ถ้าหากภายในเดือนนี้นะนะครับ แต่ถ้าหากก่อนวันที่ ยี่สิบห้า ผู้ติดตามถึง หนึ่งพันเจ็ดร้อย คนนะครับ ผมจะแจกไปเลย สาม รางวัลนะครับ แต่ถ้าหากมันไม่ถึง ผมจะแจกเป็นแค่หนึ่งรางวัลเท่านั้นนะครับ อันนี้คือกิจกติกาในการทำนะครับ ในการ แจกนะครับ แล้วก็ นี่คือกติกาเบื้องต้น แต่ว่าถ้าหากแล้วผู้ที่จะมาร่วมสนุกนะครับ ซึ่งการที่จะมาร่วมรับของรางวัลนะครับ จะมีอยู่สองทางนะครับ ทางที่หนึ่งจะมีขั้นตอนเยอะหน่อยนะครับ ก็คือให้ทุกคนนะครับ เหมือนเดิมครับ ช่วยกดไลค์และก็กดแชร์คลิปนี้นะครับ กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ แล้วก็เม้นเพียงแค่ Facebook ลงไว้นะครับ ถ้าหากสมมุติว่าได้นะครับ คนที่ ร่วมสนุกได้ของรางวัลผมจะทักไปตาม Facebook และก็จะไปขอหลักฐานว่าได้แชร์จริงไหม และก็ได้กดไลค์จริงไหม และก็ขอแชร์ลงกลุ่ม ลงกลุ่ม Free Fire ที่เกี่ยวกับเกม Free Fire นะครับ อย่างน้อยหนึ่งกลุ่มนะครับ ก็ทำตามกติกาหน่อยนะครับ อ่า โอเคนะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ สรุปว่าผมแจกสามรางวัลไปตามเงื่อนไขนะครับ แต่แจกหนึ่งรางวัลคือแจกแน่นอนในคลิปนี้นะครับ จะ ประกาศผลในวันที่ในวันอาทิตย์นี้เลยนะครับ ถ้าหากมีผู้มาร่วมสนุกวันอาทิตย์นี้แจกรางวัลแรกไปก่อนนะครับ แต่ว่าถ้าหาก อ่า ภายเอ้ยผมก็จำกติกาตัวเองไม่ได้มาด้นกติกาสดในทุกคนงั้นเดี๋ยวผมจะสรุปไว้ให้ทีหลังเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็มาร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย